ทีนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เขาเอาไว้ผ่อนคลายหลังจากการทำนาเสร็จแล้วนั่นคือการลาซังเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เวลาชาวนาเขาเหน็ดเหนื่อยจากการทำนามาตลอดทั้งปีก็จะถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาผ่อนคลายหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวกันมาโดยอบต.ทุ่งพลาเขาก็มีการจัดประเพณีลาซังเพื่อจะสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำนาแล้วก็เพิ่มกำลังในการให้การไถหว่านต่อไปด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
อืม ครับ
อาชีพเกษตรกรรมหลักของประเทศไทยคือการทำนา โดยชาวนาในประเทศไทยถือเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุด เพราะบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยการทำนาเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เหน็ดเหนื่อย แต่มีความสำคัญ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ที่จะผลิตข้าวเองได้ และสร้างชื่อเสียงไกลถึงต่างแดน ข้าวไทย รสชาติอร่อยและหอมกรุ่น แต่ละพื้นที่ของประเทศไทยก็จะมีเอกลักษณ์ของข้าวที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกับพื้นที่ตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์การทำนา โดยการทำนาในลักษณะนาปี นายสุริยาหัดยีดอเลาะเถาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำนา และต้องการที่จะสร้างขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพของชาวนา หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำนามาทั้งปี โดยนำประเพณีลาซังเข้ามาจัดกิจกรรมผ่อนคลายให้กับชาวบ้าน และสร้างเสริมขวัญกำลังใจที่จะไถหวานในปีต่อไป
วัตถุประสงค์ที่เราจัดประเพณีลาซังก็เพื่อหนึ่งเพื่อ แสดงถึงความ ตอบแทนบุญคุณนะครับพระแม่โพธิ์ศพ สอง เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญนะครับ ข้าวเนี่ยนะครับมีบุญคุณต่อเรานะครับ วันนี้ เราจึงต้อง ให้ความสำคัญกับข้าวกว่าจะได้เมล็ดข้าวแต่ละเมล็ด มันหลายขั้นตอนนะครับ หลังจากสามหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย เป็นการรื่นเริงนะครับมาพบปะกันสนุกสนานเฮฮากันนะครับ เพื่อแสดงความรักความสามัคคีภายในชุมชนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับ ได้สืบสานประเพณี ลาซังให้ควบคู่กับชาวทุ่งพลาตลอดไปนะครับ
ประเพณีลาซัง เป็นประเพณีการอำลาซังข้าวที่ชาวตำบลทุ่งพลาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จ ซึ่งจะมีความเชื่อว่าจะทำให้นาข้าวในปีต่อๆไป งอกงามผลผลิตสูง อีกทั้งชาวบ้านได้รู้จักบุญคุณเจ้าที่นา รวมไปถึงพระแม่โพธิ์ศก
เป็นกิจกรรมที่ชาว คนใต้นะครับที่ปลูกข้าว นะครับมีความรู้สึกว่าที่เขาปลูกข้าวเนี่ยเขานึกถึงบุญคุณของสองสองสิ่งก็คือพระแม่ธรณีกับพระแม่โพธิ์ศพ
ทุ่งพาเนี่ย
นะครับที่ทำให้
รักษาประเพณีอัน
มีอาหารกินนะครับเขาก็นึกถึงบุญคุณเพราะฉะนั้นในเมื่อโอกาสที่เขาจะ ปลูกต้นต้นฤดูกาลใหม่เดี๋ยวฝนจะมาแล้วเขาก็ได้ทำพิธี ทำนึกในบุญคุณเหล่านี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้เป็นประเพณีอันเก่าแก่ซึ่งเป็นประเพณีงดงามมากที่ถ้าพวกเรานึกถึงบุญคุณของสิ่งที่มีพระคุณนะครับ
นอกจากการสืบสานประเพณีอันดีงามแล้ว ชาวบ้านยังได้ทำกิจกรรมรื่นเริงอย่างสร้างสรรค์ เสริมความรัก สร้างความสามัคคี ดึงเยาวชนให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราหยุดไปสองปีนะมันช่วงโควิดอ่ะเราหยุดไปก็ชาวบ้านก็ถามถึงตลอดนะมันเป็นประเพณีของตำบลอ่ะประเพณีลาซังมันเป็นงานของตำบลทั้งหมดทั้งห้าหมู่แล้วก็หมู่ห้าปากล่อมาร่วมชาวบ้านก็จะแบบประมาณว่ามีความสามัคคี ร่วมใจกันพอมีกิจกรรมจะมาร่วมรวมตัวกันแล้วก็ มีความรู้สึกว่าสามัคคีกันแล้วก็มันมันมีความผูกพันกันอ่ะต้องพระหุอ่ะเขาเรียกว่าอิสลามไทยพุทธก็จะมาร่วมกันตลอดไม่ขาดไปสองปีก็มีความรู้สึกว่าเออ มันมันมันขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะพอกลับมามันดีใจภูมิใจได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความสุขความสนุกสนาน ภายในงานประเพณีลาซังของชาวตำบลทุ่งพลา เห็นได้อย่างเด่นชัดว่า ความแตกต่างในเรื่องของศาสนา หรือแม้กระทั่งต่างหมู่บ้าน ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพลา ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมสร้างสุข สนับสนุนทุกกิจกรรมที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อให้ชุมชนทุ่งพลาเป็นชุมชนต้นแบบแห่งความสันติสุขต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดปัตตานี